มาเติบอยู่ได้โอเคกล่าวัะทายสบายดีมูลสกุลทุกคนพบกับขัาไปเจาะขึ้นเก้านะสองป่ายโฆษณาวันนี้จะพาทุกคนพายาม่องคือเก้าทุกคนใส่ม้อใส่ตามหวยนะมองปลาซิวอาวทุกคนพอได้กินเทียงกันะอยู่ไฮอยู่สวนคือเก้าเนาะบรรยากาศก็อยู่ไฮอยู่สวนเก้าทุกคนนี่ทะเลแล้วน้ำปูกมันกันเลยนี่นอกจาใส่ม้อแล้วฮ้ายาม่องในวันนี้นะ ว่าเขาสีด้ลายไ่ทางใดนะโอ้ยบวันนี้ไปทางใดก็เวียนน้ำชวนแะไรทุกคนหาายได้พิเศษทุกคนเอ้าติดตามมือน้ำกันนะว่าเขาสีด้ลายหรือบอ่อนะป้าจะขึ้นลายได้ทุกคนแต่ว่าเขาบไปดีใส่นะคืนนี้กันนะไปใส่มองฝนตกบไปดีไปดีไปเลาะเนื้นอ,ง, <S 2> <S 2> <S 2> นองนะอยู่คนเดียวนะก็เลยบไปดีไปทางใดเผาเที่ยงอะไรหยานเครื่องของมันเสียนะทุกคน ไปเบิ่งนํากันว่าเฮาสิถืกลายจังได้ทานไซพอดีเฮาอันนั้นนะทุกคนสิว่าใหญ่แท้ก็บ่ใหญ่นะป้าพอดีซํา2นิ้วนะสิว่าเอาปาใหญ่นี่บ่ได้ใส่เบ็ดนะทุกคนถ้าเฮาใส่เบ็ดนี่คือสิได้อยู่ได้เฮาใส่อยู่3ด่างดทุกคน3ด่างนะสิถกมองปลาใหญ่คือสิบ่ถืกเทุกคนเพราะว่ามันาออกกลางคืนนะส่วนลายมันเที่ยวกลางคืนส่นป้าน้อยมันสิเที่ยวเลยนะ เออพี่เบิ่งนำการฮอนชิได้ปีกนะบอบได้ปีกนะทุกคนตัวพี่น้องก็ได้ว่าสิได้คืนผู้บริไดคืนทุกคนอยู่สวนกันเขาท่านเหล่านะเนี่ยก็ยังชิหัวอยู่โอ้ยตายเลยเอ้าอีกบรินดนเนี้ยใครจะไปหาโอ้ยหาเยยังไต่กาดกันขึ้นคักเลยทุกคนเราเหม,มือนได้มันโอเคเหน่อยมันให้ก็มีได้โอ้ mãi lại đâm nà đâu đẹp lại gần như phần tốt ngắn tình hình thử khai khai đi Thế này Thế ta mang nhiều không? Tụ huyền mọ Ừ, thử ở đây thôi Thử vô, thử vô Đi tình nhìn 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 đây À Thử, vô. thử, vô. thử, vô. thử vô. สองโตทุกคนตายเลยนะตายไววแท้สามโอ้ถ okay. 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 mm ือลายโตอยู People, mm ่ đ hmm? ấ ้โอ้โหมาเดีอยถือลายโตอยู่ đ ือโอเคเดี๋ยวโหจิตไทยให้พี่น้องได้เห็นเด็ดดังเดียวนะแล้ลำบากนุคุไทยหยากนะไายลำบาก เอไปู้เดียวนี่เอ้านี่ตดใส่มีเครื่องคุกเกาะด้่ยนะ โอ้ม,มันเลยก็ได้คือได้จำเจลเราคนนี้นะโอเคแล้วนะทองดางที่เราใส่จูดูนะไม่ได้กูทุกคนตันต้งแรกอย่างเี้สิกูนะโอลาไล่เติบทุกคนด้ยวดยว <c oughs> เดี๋ยวเรจะไปย่างรังที่สองดังที่สองดังที่สามทุกคนใส่ยูรุมกันนะร <c oughs> ังจานในการเขา้าไปจะได้เดินทางการเมืองเที่ยงไว้นะ <c oughs> มันนี้ได้กินป,ปีกนะคิดว่าสิปปิ้งชิปปิงปป้งเอาน,นะ có chịu này Chị ao, thì bạn nếu nhảy tới luôn dù có điều ngay ngoài gì nói hey, nuột cái chim ôi sự วัวตัวน,นี้มันเสียมครับอันนั้นนะเป็นเสียมครับไม่นำคลองนะคุณไม่นำโคงไงมันจะขึ้นเป็นสาขาหน่อยนะขึ้นมาพี่หัวเดือหยหัวนี่นแหละขึ้นมาเลยนะโอ,อยังโอ้อยาขาบป็นยังไงเลยขาบใหม่ เียงอันนี้เป็นเที่ยงเอานะทุกคนเอาพนโต๊นี่ยู่บ่ได้มันนังก็เปียกบิดตายเลยที่ยูนี่มองหน่อยะนะเริ่มไปใส่ ไดไล่ติบอยู่ได้นี่มันจะไข่เบิดนี่โอ้ไข่เกือบทุกตัวนะ Bây giờ sửa chắc lòi đàng thôi đây Lọ xài nó bác sao chỉ kìm đây Lọ Oh. Lại đây อู้มันดีขนาดนะนี่ไม่มยก่อนนะ เห็นไหวีสามหีบนะมาไหเสียบ้กันมาอยู่สวนขี้เกานี่ถ้าเสียด้วยทุกคนเลยมันดีนะทุกคนมามาทุกคนมากินข้าวอกัน เทาเทียงดูนะโอ้ยหมดหลายเ,เด็ดเต็มจิ๊บเลยคือผูกว่าเขานะ,ะปั่นอยู่ปติกันนะ โชคคุณตลอดเลยมาเลยอ่ะอ 嗯。Mm hmm. มาสุดานะผมกินแ่นนำประโตะนะปีนี้คะโบโอลีมาก็ได้สวนเรี่องเผาะจะคลองจะคลองกับเผาะจะชวนมนเดินไปทางไหนดุกว่านยะ Mm-hmm. Hmm. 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 Hangkin berinya, aduh. ยางลงไปกระกะเนึ่งหัวนะเกียดเขาจะเลาะนะพอดะกินผู้ปานานามลุงมูผู้ปีกมันมีเวลาไปหาอืม 嗯。啊、嗯哎，拿出来。 เ่ะเอ่าสำหรับคลิปนี้กับยพอสนี้กอนนะทุกคนคืนไหนาจะมากันไหมนะเจ็บคือกุองเช่านี่หมือนจนแดงปกติว่าหมือนตะฟังหว้